ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว กับแอป SKY CASH แจกตังค์อีกแล้วฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงการแก้ปัญหาของ การดูโฆษณาไม่ได้นะฮะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะยังไม่ได้โหลดแอปก็จิ้มด้านล่างนี้เลยนะฮะจะมีแอป ให้โหลด แล้วก็วิดีโอให้ดูเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเป็นวิดีโอแนะนำ โปรแกรมนี้นะฮะว่าเขาทำอะไรกันได้บ้าง อ่าทีนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องการแก้ปัญปัญหานะฮะที่ ดูวิดีโอไม่ได้ เวลาเรากดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันนานเหลือเกิน อ่ะ อันนี้ก็มันก็ยังดูได้อยู่นะโอเค วิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือหนึ่งฮะเราปิดแอปไปเลยในเมื่อมันกดดูไม่ได้นะ กดปิดแอปไป ปึ๊บ วิธีที่หนึ่งครับเข้าไป ที่ Google ของตั้งค่านะฮะ มาที่โฆษณาฮะด้านล่าง ครับกดรีเซ็ตโฆษณานะครับ จะกดกี่ทีก็ได้แล้วแต่ท่านนะทีเดียวก็ได้กดกดไปประมาณนี้ อ่ะเมื่อเรารีโฆษณาเสร็จเราก็เข้าแอปฮะ ก็ดูตามปกติเลย เมื่อเรารีโฆษณาเนี่ยรอบแรกมันจะโหลดช้านิดนึง เพราะว่ามันรีเซ็ตโฆษณาไปมันจะดึงโฆษณาใหม่มานะฮะเราก็ต้องรอหน่อยหนึ่งอ่ะวิธีที่สองมาดูกัน Super วี พี เอ็น ฮะตรงกลางจอผมเลย เข้าไปเลยฮะ Super วี พี เอ็น คืออะไรมันก็คือ การที่เราเหมือนใช้อินเทอร์เน็ตนอกอะฮะให้มันไปอยู่ ดึงดึง ดึงจากอะไรเขาเรียกต่างประเทศอะดึงโฆษณาจากต่างประเทศมาให้เราดูนะฮะมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาได้ระดับหนึ่งนะฮะกด Connect ครับ เราก็รอฮะอันนี้ รอมันเชื่อมต่อมันจะเชื่อมต่อประเทศใดประเทศหนึ่งให้เรานะฮะ โดยออโต้ แล้วก็รอต่อไป จนกว่ามันจะขึ้นว่า pairing นะฮะ อ่ะตรงนี้ขึ้นละ ที่มันมีปุ่ม disconnect ให้เราดิสเนี่ยนะฮะมีเวลา เสร็จทีนี้เราก็กด back ครับ อ่ากดเข้าไปใน SKY CASH เลย อ่า เราก็กดดูโฆษณาปกติเลยฮะ มันก็จะดึงโฆษณาแปลกๆมาให้เราดู แต่ก็จะมีโฆษณาที่เราเคยดูปนอยู่เรื่อยๆนะฮะ อย่างเกมนี้มันก็ประเทศไทยก็มีอยู่ละ ทีนี้มันจะทำให้เราดูลื่นขึ้นฮะ เพราะว่าตอนนี้ก็มันกำลังเชื่อมต่ออยู่กับ ต่างประเทศนะฮะ เซิร์ฟของต่างประเทศ อ่า อ่า รับมาสองเครดิตนะฮะ แนะนำนิดนึง เมื่อเราเปิด วี พี เอ็น ตัวนี้อยู่นะฮะ อุ้ย ขอโทษ อ่ะ เอา เอาไปทั่วละ อ่า เมื่อเราเปิด วี พี เอ็น ตัวนี้อยู่ อ่า กรุณาอย่าทำธุรกรรมการเงินหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนตัวนะฮะ ก็ ระวังนิดนึง ใช้สำหรับเล่นเท่านั้น อ่า เมื่อเรากดดูไปอีก อ่า เดี๋ยวดูซิจะได้โฆษณาต่างประเทศมาไหม อ่า ยังไม่ได้นะฮะ อ่า ก็กดดูไปได้เรื่อยๆฮะ กดไปเลย เมื่อเราจะเลิกกดนะฮะ ตรงนี้นิดนึง เราก็ปิดแอปเหมือนเดิมฮะ เมื่อเราจะไม่กดละ อ่า พอก่อนอะไรอย่างนี้ เราก็เลื่อนแท็บ เลื่อนแท็บ เราก็แค่เลื่อนแท็บลงมาฮะ ตรงนี้ อ่า กดไปที่ Super วี พี เอ็น ตรงนี้เลย แท็บนี้ โอเค กดยกเลิกการเชื่อมต่อฮะ ปั๊บ เท่านี้ก็จบแล้วฮะ เรื่อง วี พี เอ็น เราปิด วี พี เอ็น ไปเรียบร้อยแล้ว สังเกตว่ารูปกุญแจมันจะหายไป อ่ะ ส่วนอีกหนึ่งวิธี ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่าครับ นะฮะ ตั้งค่าเสร็จ เข้าไปแอปพลิเคชันนะ ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันของเรา แล้วก็มาหา แอปพลิเคชันเราอยู่ไหน เอ่อ SKY CASH หายไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ นะฮะ เข้าไปเลยฮะ จิ้ม จะเห็นว่ามันทำงานอยู่นะฮะตอนนี้ คือมันมีการ เขาเรียกอะไร รันโปรแกรมนะฮะ แล้วก็บังคับหยุดมันไปทีหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ บังคับหยุด แค่นี้ฮะ บังคับหยุดเสร็จ เราก็มาเปิดใหม่ อ่า เปิดใหม่ก็กดดูเรื่อยๆเลย เหมือนเดิมฮะ มันก็จะกด รัวๆได้เหมือนเดิม อ่า อ่า ทีนี้เราก็จะมาบอกวิธีอีกหนึ่งอย่างในการ เคล็ดลับนะฮะ ดีกว่า เขาเรียกว่าเคล็ดลับในการทำยังไงให้ได้เหรียญไวๆเนี่ยฮะ เมื่อเรากดดูไปเรื่อยๆนะครับ กดดูไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปเนี่ยนะฮะ เอ่อ มันก็จะมีโฆษณาที่แบบกดออกได้ มา ทีๆเลยทีเนี้ย เมื่อเรากดไปกดไปนะ กดเข้าไปดูเรื่อยๆ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คลิป เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ มันก็จะมีโฆษณาที่กดออกได้โผล่มาที ทีนี้เราก็จะกดออกกดออกอย่างเดียวเลยฮะ กดออกกดเอากดเอาเลยทีนี้มันก็จะ ได้เหรียญไวมากนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ผมนะฮะ รหัสแนะนำนี้นะฮะ เจ วี สาม ห้า เอช เนี่ยนะฮะ ใส่รหัสแนะนำนี้เท่านั้นที่ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะฮะ อย่าไปใส่รหัสที่ไหนที่โพสต์ไว้หรือคอมเมนต์ไว้ลอยๆนะฮะ แล้วเราจะติดต่อเขาไม่ได้ ก็กดเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะ เพื่อรับข้อมูลข่าวสาร กดเข้าเพจถูกถูกใจเพจไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตต่างๆของแอป SKY Cash นะฮะ ซึ่งผมก็จะแชร์ของเขาตลอดนะฮะ นี่ผมก็มีเพื่อนครอบครัว เจ็ดสิบเจ็ด คนแล้วตอนนี้นะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็กด Subscribe กันด้วยนะฮะ Subscribe สับรัวๆเลย แล้วกดติดตามนะฮะ กดไลค์ให้ด้วย ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็แชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเค สำหรับเคล็ดลับวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ส่วนคลิปถอนตังเวอร์ชั่นสอง เดี๋ยวผมจะอัดมาในคลิปหน้านะฮะ เราจะมาดูวิธีการถอนเงินเวอร์ชั่นใหม่ที่เขาอัปเดตมากันนะฮะ พร้อมกับนี่ฮะ พบกันเร็วๆนี้เนี่ยฮะ ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ ยังไม่มี spoil ออกมาจากทางเพจนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ